เรื่องย่อละคร บ่วงหงส์ ตอนที่สี่ ละเมศตัดสินใจแนะนำพิมรพัฒน์ให้รู้จักกับขนิษฐาและชวนคนทั้งหมดทานอาหารด้วยกัน พิมรพัฒน์คุยกับขนิษฐาอย่างถูกคอ ละเมศมองแล้วยิ้ม เมื่อเห็นพิมรพัฒน์เข้ากับขนิษฐาได้ดี เมื่อทั้งหมดทานอาหารเสร็จ ระเมศกับพิมรพัฒน์ก็เดินมาส่งขนิษฐาที่หน้าโรงแรม โดยมีบวรทัศน์ยืนรออยู่ น้องขอตัวก่อนนะคะ ไว้วันหลังมากินข้าวด้วยกันอีกนะคะ คุณพิมพ์ ค่ะคุณน้องกลับดีๆนะคะ คุณบวรทัศน์รบกวนไปส่งคุณน้องให้ถึงมือน้ารามด้วยนะครับ ได้ครับ เชิญทางนี้ครับคุณน้อง ขนิษฐาโบกมือลาทุกคนแล้วแยกไปอีกทาง พร้อมบวรทัศน์ ฉันว่าจะถามคุณหลายครั้งแล้ว ทำไมคุณใช้เลขาผู้ชายล่ะคะ ฉันเห็นนักธุรกิจส่วนใหญ่ชอบใช้เลขาผู้หญิง แรกๆผมก็ใช้ผู้หญิงครับ แต่ทำงานไปได้สักพักก็ลาออกไปแต่งงานบ้าง ท้องบ้าง มีปัญหาจุกจิกส่วนตัวบ้าง ผมเลยเปลี่ยนมาใช้ผู้ชายแทน จะได้อยู่ด้วยกันนานหน่อย แต่คุณบวรทัศน์ก็ดูมีอายุแล้วนะคะ ปกติฉันเห็นเลขาส่วนใหญ่มักจะเด็กๆ จริงๆคุณบวรทัศน์เป็นที่ปรึกษากฎหมาย เคยช่วยงานคุณพ่อผมมาก่อนครับ สนิทกับผมเหมือนพี่น้องคลานตามกันมา ผมเลยขอให้มาช่วยงานจนกว่าจะหาคนใหม่ได้ แล้วเลขาคนก่อนไปไหนล่ะคะ ถูกให้ออกครับ ทำไมคะ บกพร่องต่อหน้าที่ครับ พยายามขโมยของ พิรพัฒน์ชะงัก พอจะเดาได้ว่าคงเป็นคนที่ถูกกิตติชัยซื้อไว้ก่อนมาใช้เธอ แย่จังนะคะ คนเป็นเลขาน่าจะไว้วางใจได้แต่กลับเป็นขโมยเสียเอง ครับ แต่ตอนนี้หมอนั่นก็ไปชดใช้ความผิดในคุกแล้ว ค่ะ คุกเหรอคะ ฉันไม่คิดว่าบทลงโทษจะรุนแรงขนาดนี้ คิดว่าแค่ตักเตือนก็น่าจะพอ ข้อหาขโมยหนักนะครับ แล้วที่ผมเกลียดที่สุดก็คือคนไม่ซื่อสัตย์ จับได้ต้องลงโทษให้เป็นเยี่ยงอย่าง คนอื่นจะได้ไม่กล้าทำตาม พิมรพัฒน์หน้าซีดเผือก แล้วรีบขอตัวกลับห้องทันที ระเมศหันมาเห็นก็ตกใจ พิมรพัฒน์ลงไปโทรศัพท์ที่ตู้สาธารณะหากิตติชัยเพื่อบอกข่าวว่าเธอจะยกเลิกงานที่เขาทำอยู่ แล้วจะกลับกรุงเทพ แต่กิตติชัยก็เกลี้ยกล่อมจนพิมรพัฒน์ยอมทำงานต่อ เขาบอกว่าจะส่งรหัสตู้เซฟมาให้พิมรพัฒน์ในไลน์ พิมรพัฒน์วางโทรศัพท์แล้วรีบขึ้นไปบนห้อง โดยไม่เห็นว่าระเมศเห็นเธอลงมาโทรศัพท์ข้างล่าง ระเมศสั่งให้พนักงานเอาดอก ไฮ เดรนเยียมาให้พิมรพัฒน์ที่ห้อง และส่งข้อความห่วงใยมาให้เธอ ทำให้พิมรพัฒน์ซาบซึ้งใจมาก ตอนสายวันต่อมาพิมรพัฒน์ยังไม่ได้รหัสตู้เซฟ เธอจึงโทรศัพท์กลับไปบอกกิตติชัยให้รีบส่งรหัสมาให้เธอทันที ระเมศตามหาพิมรพัฒน์ให้ทั่ว เพราะเขาติดต่อเธอไม่ได้และกลัวว่าเธอนอนไม่สบายอยู่ในห้อง ปวรทัศน์ที่มารับเจ้าเอื้องคำแขกของระเมศและเห็นพิมรพัฒน์อยู่ที่ล็อบบี้ก็ดีใจมาก และบอกให้พิมรพัฒน์ขึ้นไปหาระเมศพร้อมกับเขา ปวรทัศน์แนะนำเจ้าเอื้องคำซึ่งเป็นเจ้าของห้องเสื้อ เอื้องระดา ให้พิมรพัฒน์รู้จักและรีบพาพิมรพัฒน์ขึ้นลิฟต์ไปหาระเมศ คณิษฐาสั่งงานปวีณาที่หน้าห้อง อยู่ก็เห็นระเมศ ออกจากห้องทำงาน คณิษฐาหันมองเห็นระเมศอย่างแปลกใจ ที่อีกฝ่ายมีสีหน้าร้อนใจ มีอะไรด่วนหรือเปล่าคุณเมธ ผมโทรไปที่ห้องคุณพิมพ์ตั้งนานแต่เขาไม่รับสาย เลยจะไปดูหน่อยว่าเป็นอะไรหรือเปล่า คงลงไปกินข้าวเช้ามั้งคะ ผมว่าคงไม่ เมื่อคืนเขาบ่นไม่ค่อยสบายอยู่ด้วย ปวรทัศน์เดินนำพิมรพัฒน์ เอื้อยคำ และเดือนออกจากลิฟต์เข้ามา ระเมศหันไปมองแปลกใจที่พิมรพัฒน์มาพร้อมกับปวรทัศน์และเอื้อยคำ คนที่คุณระเมศห่วงมาโน่นแล้วค่ะ ระเมศ คณิษฐาไหว้เอื้อยคำแล้วถามอย่างสงสัยว่าทำไมพิมรพัฒน์ถึงมากับทุกคน ระเมศมองพิมรพัฒน์ด้วยสายตาห่วงใยทำให้พิมรพัฒน์โล่งอก พอดี ผมเจอคุณพิมพ์ที่ล็อบบี้เลยชวนขึ้นมาด้วยกันครับ อาการเป็นยังไงบ้างครับคุณพิมพ์หายดีหรือยัง แล้วลงไปข้างล่างทำไมแต่เช้าครับ ดีขึ้นมากแล้วค่ะ เมื่อคืนพอแยกกับคุณระเมศพิมพ์กลับไป ห้องก็กินยาแก้ไข้แล้วสลบเหมือด เช้านี้ตื่นมาเลยรู้สึกสบายตัวจนลงไปกินอาหารเช้าได้แล้วค่ะ ระเมศอึ้งได้ยินคำตอบของพิมรพัฒน์เพราะเขาเห็นว่าเมื่อคืนพิมรพัฒน์ลงไปโทรศัพท์ข้างล่าง หลับถึงเช้าเลยเหรอครับ ค่ะ หัวถึงหมอนปุ๊บก็หลับไม่รู้เรื่องเลย คุณเมธมีธุระอะไรกับพิมหรือเปล่าคะ ละเมศเจ็บจนพูดไม่ออกที่พิมรพัฒน์โกหกเขา เอื้อยคำให้พิมรพัฒน์ไปลองชุดที่เธอตัดมา ระหว่างนั้นกิติชัยก็ส่งข้อความรหัสเซฟมาให้พิมรพัฒน์ในไลน์ ละเมศเห็นข้อความในไลน์ของพิมรพัฒน์เพราะผู้จัดการบัญชีของเขาทำกระเป๋าของพิมรพัฒน์หล่นพื้น ทำให้ละเมศสงสัยในตัวพิมรพัฒน์เป็นอย่างมาก แต่เมื่อละเมศเห็นพิมรพัฒน์เปลี่ยนชุดของเอื้อยคำออกมาแล้วสวยสง่าราวกับเจ้าหญิง ทำให้ละเมศลืมสิ่งที่เขาคาแคใจไปชั่วขณะ วันต่อมาระเมศสั่งให้อวรทัศน์เช็คการโทรเข้าออกในห้องพักของพิมรพัฒน์ เขาจึงได้รู้ว่าพิมรพัฒน์โทรศัพท์หากิตติชัยตั้งแต่วันแรกที่มาถึง ระเมศพยายามจะถามความจริงจากพิมรพัฒน์ แต่เธอก็บ่ายเบี่ยงไม่ยอมบอกอะไรกับระเมศเลย ทำให้เขาน้อยใจเป็นอย่างมาก พิมรพัฒน์ตัดสินใจไปที่ห้องทำงานของระเมศโดยโทรศัพท์หลอกให้ระเมศไปหาเธอที่ห้องแทน โดยที่เธอไม่รู้เลยว่าระเมศรู้เรื่องทั้งหมดแล้ว ระเมศบอกเรื่องทั้งหมดที่เขารู้มาแก่พิมรพัฒน์ ทำให้พิมรพัฒน์ตกใจมาก ระเมศจ้องพิมรพัฒน์ด้วยสายตาผิดหวังอย่างรุนแรง คุณคงคิดว่าผมจะหลงกลคุณสินะ ผมจะบอกให้เอาบุญว่าคนที่อยู่ห้องคุณตอนนี้คือแม่บ้านกับพนักงานอีกคน ไม่ใช่ผม ส่วนรหัสเซฟนั่นผมก็เปลี่ยนมันเพื่อรอคุณโดยเฉพาะเชียวเลยนะ จริงๆต้องขอบคุณนายกิตติชัยนะที่จนปัญญาถึงกับส่งรหัสเซฟเดิมมาให้คุณ แล้วคุณก็กล้าเสี่ยงซะด้วย พิมรพัฒน์อึ้งไป เธอทั้งโกรธทั้งเจ็บทั้งอาย ที่สุดท้ายแล้วคนที่หลงกลเข้าอย่างจังกลับเป็นเธอ คุณมันร้ายกาจอย่างที่คนเขาพูดจริงๆ คุณรู้ความจริงแล้วทำไมไม่บอกฉัน ทำเป็นห่วงใยรักนักหลงนัก คุณหลอกฉันทำไม นี่แม่คุณ ก่อนจะด่าคนอื่นถามตัวเองก่อน ใครกันแน่ที่หลอกคุณ หลอกลวง คุณทรยศความเชื่อใจของผมได้ยังไงพิมรพัฒน์ เมื่อคืนผมให้โอกาสคุณสารภาพแล้วว่ามีปัญหาอะไร ทำไมต้องร่วมมือกับเขา แต่คุณก็เลือกที่จะไม่พูด ผมอุตส่าห์หลงคิดว่าคุณเป็นนางหงส์ ที่แท้ก็แค่นางนกต่อที่นายกิตติชัยส่งมา ฉัน ฉันอธิบายได้ ฉันมาหลอกอะไรผมอีก พิมรพัฒน์ เรื่องแม่เลี้ยงใจร้าย เรื่องคู่หมั้นแสนเลว หรือเรื่องอะไรที่ทำให้คุณยอมขายตัวมาทำงานสกปรกแบบนี้ ฉันไม่ได้ขายตัว รเมศวางแผ่นซีดีลงบนโต๊ะ ขยับเข้ามาจับต้นแขนทั้งสองข้างของพิมรพัฒน์เอาไว้ ไม่ได้ขาย อย่าบอกนะว่านางแบบดังอย่างคุณยอมทำงานให้ผู้ชายคนนั้นฟรีๆ ถามจริงๆเถอะ เขาสัญญาจะให้อะไรคุณบอกมา เขาจะให้ฉันห้าล้าน รเมศผลักพิมรพัฒน์ออกห่างแล้วถอยหนี เหมือนรังเกียจเต็มทน คิดอยู่แล้วว่าค่าตัวคุณคงไม่ถูก แค่หลอกผู้ชายหน้าโง่คนหนึ่ง เงินดีกว่าเดินแบบตั้งเยอะใช่ไหม ใช่ ฉันรับจ้างนายกิตติชัยมา แต่เรื่องของคุณ เขาเรียกว่ากรรมตามทัน สิ่งที่คุณเคยทำกับผู้หญิงคนอื่นไว้ ทำไมคุณไม่คิด มันโดนกับตัวเองก็ทำโวยวายด่าฉัน ผมทำอะไรใคร ยังมีหน้ามาถาม ก็อรอุษาเสมียนนายกิตติชัยยังไง คุณหลอกลวงเธอ ใช้คลิปเสียงเธอข่มขู่ให้นายกิตติชัยยอมแพ้เรื่องธุรกิจ คุณนั่นแหละเริ่มต้นก่อน เจอแบบนี้ก็สมควรแล้ว รเมศเจ็บลึกที่พิมรพัฒน์ได้รู้จักตัวตนเขาแล้ว แต่กลับเลือกเชื่อกิตติชัยว่าเขาเป็นคนสารเลว เขาบอกคุณแบบนั้นเหรอพิม ใช่ รเมศหัวเราะลั่นสะใจ พิมรพัฒน์ก้าวถอยหลังอย่างไม่เข้าใจท่าทีของรเมศ รเมศก้าวไปคว้าแขนพิมรพัฒน์แล้วผลักหญิงสาวให้นั่งลงบนเก้าอี้หน้าโต๊ะทำงาน อย่าฟัง อยากฟังไหมว่าผมใช้อะไรข่มขู่นายกิตติชัย รเมศเดินอ้อมโต๊ะทำงานไปไขกุญแจลิ้นชัก แล้วหยิบซองเอกสารขึ้นมาแล้วเปิดซีดีให้พิมรพัฒน์ได้ดูจนรู้ความจริงทั้งหมด นายกิตติชัยอยากได้ที่ผืนเดียวกับผม เลยทำทุกวิถีทางเพื่อให้ผมถอย มีครั้งหนึ่งเขาพลาดที่อ้างชื่อนักการเมืองดังผู้มีอิทธิพลในวงการสีกากี ผมเตรียมการไว้ดีเลยอัดคลิปเขาไว้ได้ รเมศลุกจากโต๊ะแล้วเดินกลับมาหาพิมรพัฒน์ แล้วนี่ก็คือเหตุผลที่นายกิตติชัยอยากได้คลิปนี้นักหนา ถึงกับต้องจ้างนางนกต่อกิตติศัพท์ระดับคุณมาขโมยเนี่ย ถ้าคุณจะยึดอาชีพนักนกต่อคงต้องฝึกเยอะๆหน่อยนะ ไม่งั้นต่อไปคงไม่มีใครจ้าง ฉันไม่ได้มีอาชีพนกต่อ ฉันถูกเขาหลอก ถามจริงๆเถอะ หลายวันที่คุณอยู่ที่นี่ คุณเคยคิดบ้างไหมว่าผมอาจจะถูกใส่ร้ายหรือว่า เงินตัวเดียวที่ทำให้คุณยอมปิดหูปิดตาเชื่อสองผัวเมียตัวแสบนั่นทุกอย่าง คุณไม่เคยเป็นอย่างฉัน คุณไม่รู้หรอกว่าเวลาไม่มีเงินติดตัวมันเป็นยังไง คุณไม่รู้ว่าคนอื่นเหยียดหยามฉัน หัวเราะลับหลังฉัน ฉันเกลียด เกลียดทุกคนที่หาว่าฉันเป็นหงส์ปีกหัก เกลียดทุกคนที่พอฉันหมดตัวก็รุมรังแกฉัน นี่ถ้าฉันมีเงิน คุณผิดแล้วพิมเงินไม่ใช่คำตอบทุกอย่าง ถึงผมจะไม่เคยตกอยู่ในสภาพเดียวกับคุณ แต่ผมแน่ใจอย่างหนึ่งว่าต้องต่อให้ต้องสิ้นเนื้อประดาตัว ผมก็ไม่มีวันสิ้นคิดรับจ้างใครมาหลอกลวงชาวบ้าน สิ่งที่คุณทำมันไม่ต่างกับพวกสิบแปดมงกุฎเลยสักนิด พิมรพัฒน์สะอึก หน้าชายิ่งกว่าโดนตบหน้า งั้นคุณจะทำยังไง จะจับฉันส่งตำรวจเลยไหมล่ะ ระเมศนิ่งไปแล้วคิดว่าควรจัดการกับพิมรพัฒน์อย่างไร แต่เขาทำลายอนาคตเธอด้วยการส่งเธอเข้าคุกไม่ได้จริงๆ ไปจากที่นี่ซะ แล้วอย่ากลับมาให้ผมเห็นหน้าอีก หมายความว่าคุณจะไม่เอาเรื่องฉันจริงๆเหรอคะ กลับกรุงเทพไปซะ แล้วไปบอกเจ้านายคุณด้วยว่าอย่ามายุ่งกับผมและที่ดินผืนนั้นอีก อย่าพยายามติดสินบนคนของผมหรือส่งนกต่อมาอีก ไม่งั้นผมจะเอาคืนอย่างสาสมแน่ นายกิติชัยไม่ใช่ไปซะ ฉันขอโทษ พิมรพัฒน์เห็นสายตาเย็นชาที่ระเมศมองเธอแล้วหนาวสะท้านไปทั้งตัว เธอเจ็บปวดหัวใจยิ่งกว่าถูกมีดคมๆชำแหละแล้วเอาน้ำเกลือราด พิมรพัฒน์พยายามโทรหากิติชัย แต่เมื่อเขารู้ว่าแผนการทั้งหมดพลาด เขาไม่ยอมจ่ายเงินให้พิมรพัฒน์และไม่ยอมรับโทรศัพท์ของพิมรพัฒน์อีก เมื่อยศพลรู้ว่าพิมรพัฒน์ทำแผนทั้งหมดพัง เขาก็ทิ้งพิมรพัฒน์เอาไว้ให้เผชิญชะตากรรมเพียงลำพัง พิมรพัฒน์กลับไปหาระเมศที่ห้องทำงาน เพราะเธอหมดหนทางแล้วจริงๆ ผมให้โอกาสคุณไปจากที่นี่แล้ว แต่คุณก็ยังกลับมาอีก คงเป็นเวรกรรมผมสินะที่หนีคุณไม่พ้น ฉันก็ไม่ได้อยากอยู่ที่นี่นักหรอก ฉันคิดให้ดีก่อนพูดนะพิม ไม่งั้นคำแก้ตัวของคุณอาจจะรัดคอคุณตาย ฉันไม่ได้จะแก้ตัว แต่ฉันมีเรื่องอยากจะขอ ผมให้คุณมากเกินไปแล้วพิม ผมจริงใจกับคุณ ให้ความรู้สึกดีๆกับคุณ แต่สำหรับคุณทุกอย่างที่ผ่านมามันก็แค่ละครฉากหนึ่ง รวมทั้งแผนที่แฟนเก่าคุณแกล้งตัดหน้ารถผมวันนั้นด้วย เรื่องพลอยฉันไม่รู้เรื่อง นายชัยส่งพอมาช่วยแต่เขาไม่ได้บอกฉัน รอบคอบดีนี่ แล้วไหนล่ะนายกิตติชัยของคุณทำไมถึงไม่โผล่หัวมาช่วยคุณล่ะ เขาสัญญาจะโอนเงินมาให้ฉัน แต่ฉันติดต่อเขาไม่ได้ ฉันขอค่าค้างค่าโรงแรมไว้ก่อนได้ไหม หาเงินได้เมื่อไหร่จะเอามาใช้คืนคุณทันที ตอนนี้ฉันไม่มีเงินติดตัวจริงๆ คนอย่างคุณนั่นเหรอไม่มีเงิน เล่นละครเก่งดีนะพิม ฉันพูดความจริง ถ้าฉันมีเงินฉันคงไม่ต้องมาขอร้องคุณอย่างนี้ งั้นคุณก็โทรมาหามันเดี๋ยวนี้สิ ฉันโทรไม่ได้ ทำไม เกิดหน้าบางขึ้นมาตอนนี้หรือไง โทรศัพท์ฉันโดนตัดไปตั้งนานแล้ว โทรเข้าได้อย่างเดียว ฉันถึงต้องลงไปโทรศัพท์ข้างล่างให้คุณจับได้ไง ละเมศจ้องพิมเขม็ง เพราะถ้ารู้ว่าเธอโกหกอีกก็จะเล่นงานให้หนักแน่ ละเมศหันไปกดอินเตอร์คอมเรียกบวรทัศน์เข้ามาในห้อง และกดโทรศัพท์หากิติชัยให้พิมรพัฒน์ สวัสดีครับ คุณกิติชัยพูดครับ ฉันเอง กิติชัยชะงักเพราะจำเสียงพิมรพัฒน์ได้ เขาจะตัดสายเธอทิ้งแต่พิมรพัฒน์พูดดักคอเอาไว้ก่อน ถ้าคุณวางสาย ชื่อคุณได้ขึ้นหน้าหนึ่งแน่ มีอะไรก็ว่ามา ฉันมีหน้ามาจะยังมีหน้ามาถามว่ามีอะไร คุณบอกว่าจะโอนเงินให้ฉันอีกห้าแสน ทำไมถึงไม่โอน ผมบอกจะโอนให้ก็ต่อเมื่อคุณมีความคืบหน้าเป็นที่พอใจ แล้วนี่อะไร เหลวทุกครั้ง อย่ามาหน้าด้านใส่ฉันแบบนี้ มันทุเรศ ใครกันแน่ที่หน้าด้าน ทำงานพลาดแล้วยังมีหน้าโทรมาขอเงินอีกเหรอ ฝันไปเถอะ คุณช่วยพอแล้วจะมาลอยแพฉันอย่างนี้ได้ไง ช่วยไม่ได้ผู้หญิงงี่เง่าอย่างคุณเสือกโง่เอง เอาเป็นว่าต่อไปนี้ผมไม่รู้จักคุณ คุณทำอะไรลงไปไม่เกี่ยวกับผม แล้วไม่ต้องติดต่อมาอีก บวรทัศน์ได้ยินคำพูดกิตติชัยแล้วอึ้งไป ถึงแม้จะไม่ชอบใจที่พิมรพัฒน์โกหก แต่พอได้ยินอย่างนี้เขาก็นึกเห็นใจเธอไม่น้อย ละเมศนิ่งฟังด้วยความเครียดขรึม แวบหนึ่งนึกเห็นใจ แต่เมื่อคิดถึงสิ่งพิมรพัฒน์ทำเอาไว้ ความเห็นใจก็หายวับทันที แกมันเลวเล่นละครเก่งทั้งผัวทั้งเมีย ก่อเรื่องหมาๆไว้แล้วสร้างเรื่องว่าเมียมีชู้ ถูกแบล็กเมล์ ไอ้หน้าตัวเมีย ไอ้ทุเรศ นี่คุณเห็นคลิปนั่นแล้วเหรอ เห็นเต็มสองตาได้ยินเต็มสองหูของฉันเลยแหละ แกมันน่าขยะแขยงน่าสมเพชที่สุด กิตติชัยเครียดหนักเมื่อดันมีคนรู้ความลับเพิ่ม แล้วรู้ไว้ซะว่าตอนนี้ฉันโทรมาจากห้องคุณรเมศ แล้วอัดเสียงที่แกคุยกับฉันไว้หมดแล้ว เป็นไงสะใจดีไหมล่ะ ฉันพังแกก็พังเหมือนกัน กิตติชัยตะลึงไป รเมศดึงโทรศัพท์จากพิมรพัฒน์ไปคุยกับกิตติชัยแทน สวัสดีครับคุณกิตติชัย ขอบคุณนะครับที่ส่งคนมีฝีมือถึงสองคนมาคอยดูแลผมอย่างใกล้ชิด แต่เสียดายที่ผมคงส่งคนของคุณกลับไปไม่ได้ เพราะต้องส่งไปอยู่ในคุกแทน แก พิมรพัฒน์ได้ยินคำว่าคุกก็หน้าซีดไป ถ้าไม่อยากตามไปให้ลูกน้องรับใช้ต่อในคุก ก็อย่าเล่นสกปรกอย่างนี้อีก ไม่งั้นคลิปที่ผมมีจะถูกส่งไปถึงมือตำรวจและท่านที่คุณอ้างถึงแน่ อ๋อ แล้วผมก็พอจะมีเพื่อนเป็นนักข่าวอยู่บ้าง เขาคงสนใจข่าวนักธุรกิจอย่างคุณไม่น้อย ถ้าไม่อยากเดือดร้อน หวังว่าคุณจะไม่ให้ความร่วมมือกับผมอย่างดีนะครับ กิตติชัยแทบล้มทั้งยืน เดี๋ยวค่ะ ช่วยบอกให้เขาโอนเงินมาให้ฉันตามที่ตกลงไว้ด้วย เขาฝากบอก เขาฝากมาบอกว่าเขาไม่รู้จัก ไม่รู้อะไรเกี่ยวกับตัวคุณทั้งนั้น เขาตัดหางปล่อยวัดคุณแล้วล่ะพิม พิมรพัฒน์อึ้งไปเหมือนโลกถล่มทลายลงต่อหน้า รเมศเสนอให้พิมรพัฒน์ขายเข็มกลัดบนอกเสื้อของพิมรพัฒน์เพื่อเอามาใช้หนี้เขา พิมรพัฒน์โกรธจนน้ำตาคลอ ไม่มีวัน ให้ขายเข็มกลัดหงส์นี่ สู้ให้ฉันทำงานจนหลังหักดีกว่า ดูเหมือนคุณจะหาทางออกให้ตัวคุณได้แล้วนี่ หมายความว่าคุณจะให้ฉันทำงานใช้หนี้เหรอ ถ้าคุณหาเงินมาใช้หนี้ได้ตอนนี้ผมก็ยินดีจะปล่อยคุณไป รเมศหยิบโทรศัพท์มือถือตนเองวางบนโต๊ะ เลื่อนไปตรงหน้าพิมรพัฒน์อย่างท้าทาย โทรสิพิม โทรหาใครก็ได้ เพื่อนคุณหรือว่าแม่เลี้ยงคุณ ให้ฉันขอร้องมัน ฉันยอมตายดีกว่า งั้นคุณต้องเลือกแล้วล่ะ ว่าจะทำงานใช้หนี้ที่นี่หรือว่าจะไปใช้หนี้ในคุก ได้ ฉันจะทำงานใช้หนี้คุณ ดี รเมศสั่งให้นงนุชผู้จัดการฝ่ายบุคคล หาตำแหน่งที่เหมาะสมให้กับพิมรพัฒน์โดยให้เธอไปเป็นพนักงานของโรงแรม พิมรพัฒน์ได้แต่โวยวายแต่ก็ต้องยอมทำตามที่รเมศสั่งเพราะกลัวว่า เขาจะส่งเธอเข้าคุก รเมศให้บวรทำสัญญาผ่อนชำระหนี้กับพิมรพัฒน์ เธออ่านทวนข้อความในสัญญาก่อนที่จะเซ็น ข้าพเจ้านางสาวพิมรพัฒน์ วิทาภิบูลย์ ยินยอมชดใช้เงินจำนวน สองแสนสี่หมื่นแปดพันสามร้อยหกสิบ บาท ตามสัญญากับสภาพหนี้ ข้าพเจ้ายินดีจะทำงานชดใช้จนกว่าจะครบตามจำนวนที่ต้องรับผิดชอบ และรับรองว่าจะไม่เรียกร้อง เพื่อระงับหรืองดเว้นการชำระหนี้เป็นอันขาด หากข้าพเจ้าผิดสัญญาด้วยประการใดก็ตาม ข้าพเจ้ายินยอมให้โรงแรมฟ้องร้องเรียกค่าเสียหาย และดำเนินการตามกฎหมายกับข้าพเจ้าได้ทันที พิมรพัฒน์อึ้งไปเมื่อเงยหน้าขึ้น จากสัญญา ดวงตาแดงก่ำแล้วมอง สบตารเมศที่ยืนจ้องเธออยู่ เซ็นสิพิม พิมรพัฒน์หมดหนทางบิดพลิ้ว เธอหยิบปากกาที่วางบนโต๊ะขึ้นมาจรดปากกาบนสัญญาอยู่นานก่อนจะตัดสินใจลงชื่อ ขอบัตรประชาชนใบขับขี่บัตรเครดิตทุกใบของคุณด้วยครับ เอาไปทำไม เป็นหลักประกันว่าคุณจะไม่หนีก่อนจะทำงานใช้หนี้ผมหมด พิมรพัฒน์ อึกอัก แต่สุดท้ายก็ยอมเอาเอกสารทุกอย่างมาวางบนโต๊ะ ระเมศหยิบทุกอย่างขึ้นมาใส่ซองเอกสารแล้วเดินไปที่ตู้เซฟ ด้านหลังโต๊ะทำงานแล้ววางทุกอย่างลงไปในนั้น ผมจะเก็บเอกสารทุกอย่างไว้ในนี้ แต่อย่าคิดว่าคุณจะเข้ามาขโมยได้ง่ายๆ เพราะถ้าคุณจำเป็นต้องเข้ามาในห้องนี้ คนของผมจะคอยจับตาดูคุณไม่คลาดสายตา คุณไม่ต้องห่วง ถ้าไม่จำเป็นฉันจะไม่มาเหยียบห้องนี้อีก นอกจากวันที่ฉันจะได้เป็นอิสระและไปจากที่นี่เท่านั้น ดี จำคำพูดของคุณไว้ให้ดีนะพิม นงนุชเดินเข้ามาในห้อง ระเมศรีบสั่งนงนุชให้ดูแลพิมรพัฒน์ ช่วยจัดการเรื่องที่พักให้พิมรพัฒน์ด้วย เงินเดือนที่ได้ หักค่าที่พัก ค่าเสื้อผ้า ค่าของใช้ต่างๆ แล้วให้ส่งคืนโรงแรมทั้งหมด ครบหนี้สินที่ค้างไว้จึงจะพ้นสภาพการเป็นพนักงาน ส่วนเรื่องงานผมจะให้เวลาคุณกลับไปคิดว่าคุณจะมีคุณสมบัติดีพออย่างคุณ กับงานประเภทไหนกันแน่ พิมรพัฒน์ได้แต่กำมือแน่นอย่างคับแค้นใจ พิมรพัฒน์ถูกส่งให้ไปเป็น ให้ไปพักห้องเดียวกับกานดาพนักงานเสิร์ฟในห้องอาหาร เมื่อเธอเปิดกระเป๋าเสื้อผ้าออกมาเธอก็เอาดอกไม้ที่ระเมศให้ไว้ไปปาทิ้ง ไปอย่างคับแค้นใจ บวรทัศน์เดินผ่านมาเห็นว่าพิมรพัฒน์ปาดอกไม้ของระเมศทิ้ง เขาจึงเก็บดอกไม้ ไปให้ระเมศที่ห้องทำงานและบอกว่าอย่างน้อย ก่อนที่พิมรพัฒน์จะตัดสินใจไปจากโรงแรม เธอก็ตั้งตั้งใจจะเก็บดอกไม้ที่ละเมศให้ไว้เอากลับไปด้วย ละเมศตัดสินใจทิ้งดอกไม้ของพิมรพัฒน์ลงถังขยะ เพื่อสลัดความสงสัยพิมรพัฒน์ออกไปจากใจตัวเอง นงนุชให้พิมรพัฒน์ไปทำงานที่ห้องอาหารจารวี และสั่งให้พัชรีผู้จัดการห้องอาหารเป็นคนดูแลเธอ พัชรีจึงสั่งให้กานดาคอยดูแลพิมรพัฒน์อีกต่อ เพราะเห็นว่าทั้งคู่อยู่ห้องเดียวกัน พิมรพัฒน์จะมีเรื่องกับจินตนาเพราะ ความเรื่องมากของเธอ แต่กานดาก็คอยห้ามจินตนาไว้และรีบพาพิมรพัฒน์ไปแต่งตัวเพื่อไปทำงาน กานดาจำใจดูแลพิมรพัฒน์อย่างเสียไม่ได้เพราะทั้งหมดเป็นคำสั่งของหัวหน้า พิมรพัฒน์แต่งชุดพนักงานเสิร์ฟอย่างไม่ชอบใจ กานดารีบพาพิมรพัฒน์ไปหาพัชรีเพราะเธอมัวแต่โอ้เอ้จนเข้างานสาย